เริ่มต้นวันนี้กันที่มุมมองของผู้บริหารเครือสหพัฒน์นะครับออกมายอมรับว่ายังไม่เห็นสัญญาณการเติบโตของเศรษฐกิจในปีนี้เลยขณะที่ทางฝั่งของประธาน TDRI ครับก็แนะนำให้ผู้ประกอบการ SME นั้นควรจะเร่งยกระดับพัฒนาคุณภาพสินค้ารวมทั้งหาพันธมิตรเพื่อรุกตลาดต่างประเทศน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าในช่วงที่บ้านเรายังคงมีปัญหาการเมืองครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจไม้และสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องเรือนไทย จัดงานสัมมนานะครับโมเดลพิซซ่าความอยู่รอดอุตสาหกรรม SME ในยุควิกฤตเพื่อการอยู่รอดอย่างสร้างสรรค์รับมือ AEC และการค้าชายแดน คุณบุญชัยโชควัฒนาครับประธานกรรมการและประธานกรรมการบริหารของบริษัทสหพัฒนพิบูลบอกว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยอาจจะไม่มีสัญญาณของการเติบโตแต่ก็คงจะไม่เลวร้ายถึงขนาดติดลบ โดยภาคเอกชนครับ เน้นหนักไปที่ SME นะครับบรรดาขนาดกลางขนาดเล็กก็ควรจะต้องปรับตัวกันมากขึ้นเนื่องจากปัญหาการเมืองตอนนี้ส่งผลกระทบไปยังธุรกิจในทุกกลุ่มขณะที่นักทุนต่างชาติที่ตั้งฐานการผลิตภายในประเทศก็มีแนวโน้มว่าจะย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศไทยไปประเทศเพื่อนบ้านถ้าการเมืองยังยืดเยื้อ โดยเฉพาะหากมีการปิดล้อมสนามบินจะยิ่งส่งผลต่อจิตวิทยาและกระทบกับการลงทุนแน่นอน
แต่ตอนนี้เรื่องปัญหาเรื่องการเมืองก็จะทำให้ความเชื่อมั่นต่างๆลดลงไปอีกนะครับ เขาคงไม่พูดมาว่าเขาจะย้ายแต่เขา แอบย้ายไปอาจจะแอบย้ายการ ออเดอร์ต่างๆไปอยู่ประเทศอื่นซะ นะฮะ เพราะว่าการค้าต่างประเทศเนี่ยเขาสำคัญที่สุดคือเมื่อออเดอร์แล้วนะ จะต้องได้รับสินค้านะตามเป้าหมายที่เขาต้องการ นะฉะนั้นความไม่มั่นคงความไม่น่าเชื่อถือเนี่ยในสภาพการเมืองและ เศรษฐกิจของเราเนี่ย เขาก็จะ pay safe อ่ะนะคือลดกับออเดอร์จากเมืองไทยไปอยู่ที่อื่นนะฮะ มีแล้วแน่ๆนะฮะ <laughs> ไม่ได้วัด อาจจะเยอะเลยบางธุรกิจอาจจะหายไปทีมากกว่าครึ่ง บางธุรกิจอาจจะไปหมดเลยก็ได้นะฮะนะแต่พวกนี้มันเป็นไปได้ครับเพราะถ้าเราคลุกคลีกับวงการนี้เราจะรู้ว่า เขาห่วงใยเรื่องของการไม่สามารถที่จะส่งมอบสินค้าได้
ทางด้านของคุณโคสิตปั้นเปี่ยมรัตน์ค่ะประธานสภาสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ก็ยอมรับว่าความขัดแย้งทางการเมืองนั้นทำให้กำลังซื้อภายในประเทศชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วรวมไปทั้งค่าเงินบาทก็ยังคงมีแนวโน้มอ่อนค่าลงหลังจากธนาคารกลางสหรัฐนั้นเริ่มชะลอมาตรการ QE ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อการส่งออกโดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า SME โดยผู้ประกอบการ SME จะต้องมีการเร่งพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการควบคู่ไปกับการควบคุมประสิทธิภาพการใช้จ่ายและเร่งหาพันธมิตรธุรกิจเพื่อขยายตลาดในต่างประเทศให้มากขึ้น
ขณะนี้เราเข้าสู่ระยะสำคัญของ SME ที่จะต้องเปลี่ยนผ่านนะฮะ ตัวเองนะฮะให้ไปสู่ การดำเนินการที่มี คุณภาพ แล้วก็มี value added ที่สูงขึ้น ซึ่งกรณีอย่างนี้เนี่ยนะฮะเป็นกรณีที่ SME จำเป็นที่จะต้อง ปรับปรุงประสิทธิภาพ แล้วก็แสวงหาพันธมิตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการนำเอาวิชาการความรู้ที่ทันสมัย เข้ามาดำเนินการ ก็เป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะฮะแล้วก็อาจจะไม่ง่ายนัก แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลา แต่ก็จำเป็นมิฉะนั้น SME ก็จะอยู่ในภาวะที่ มีความอ่อนแอนะครับ แล้วก็เมื่อมีความอ่อนแอก็จะไม่สามารถที่จะ ต่อสู้นะกับภาวะผันผวนต่างๆ ที่จะเป็นเรื่องปกติของโลกในอนาคตต่อไปครับ
ส่วนทางฝั่งคุณวิสิตลิ้มประนะนะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ทำงานเกี่ยวข้องอยู่กับอุตสาหกรรมอาหารก็บอกว่าอุตสาหกรรมนี้ครับปีนี้จะเติบโตได้ประมาณ 6% คิดเป็นมูลค่า 970,000 ถึง 980,000 ล้านบาทเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับมีมูลค่ารวม 930,000 ล้านบาทเนื่องจากคำสั่งซื้อของประเทศสหรัฐแล้วก็ในภูมิภาคยุโรปเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นนะครับถ้าดูเฉพาะสินค้าเกษตรสินค้าเดียวที่ดูจะยังมีปัญหาอยู่ในเวลานี้ก็น่าจะเป็นข้าวครับ
ผลกระทบทาง การเมืองเนี่ย แค่เป็นคำถามอย่างที่คุณถามนะครับ แต่ว่า จริงๆก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องสินค้าที่มันโยงกับเรื่อง เกษตรบางตัวที่มีปัญหาเท่านั้น แต่ตัวอื่นที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องทางการเมืองเนี่ยก็ส่งออกอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ผมคิดว่า หลังจาก เดือน2เดือนนี้ผ่านพ้นไปนะครับ เพราะตอนนี้ ทางสหภาพยุโรปเนี่ยเขาก็เริ่ม มีเพียงแต่ว่าเราจะมีสินค้าหรือเปล่าสินค้าบางตัวอย่างกุ้งก็ดีนะครับ สินค้าไก่นี่ก็กำลังขยับไปได้ด้วยดีนะครับ แต่กุ้งเนี่ยเราจะมีสินค้าส่งพอหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสินค้าด้วยนะครับ ข้าวก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับข้าวก็ยังไม่ดีขึ้น ก็เนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่อ่อนไหวเนี่ยก็จะมีตัว2ตัวนะครับมันเป็นสินค้าที่ต้องเป็นนโยบายการเมืองไปนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ทางเอกชนก็ต้องรออย่างเดียวครับ ครับความต้องการมีครับครับยังส่งไม่ได้ก็ต้องรอดูว่ามันเป็นนโยบายรัฐนะครับ ก็ต้องลองรอดู เพราะว่าเอกชนก็ไม่สามารถขยับอะไรได้มาก
เ
ทางด้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะ โดยเป็นการแชร์จาก Facebook ของคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง รักษาการรองนายกรัฐมนตรีที่มีการระบุถึงประเทศไทยที่มีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง มีศักยภาพและปัจจัยพื้นฐานด้านเศรษฐกิจ ซึ่งจากการจัดอันดับความยากของการทำธุรกิจของปี 2557 เป็นการจัดทำโดยธนาคารโลกประเทศไทยอยู่อันดับที่ 18 ของประเทศน่าลงทุนในธุรกิจโลก และที่สำคัญค่ะการรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยดึงดูดความต้องการลงทุนนอกภูมิภาคเพิ่มมากขึ้น ซึ่งปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจลงทุนก็คือความเชื่อมั่น และเมื่อพิจารณาจากคำขอรับการส่งเสริมการลงทุน ประเทศเรานั้นมีมูลค่าการลงทุนจากต่างประเทศในปีที่ผ่านมา คิดเป็นสัดส่วน 5% ของ GDP ก็จะเห็นได้ว่าประเทศไทยนั้นยังมีความเชื่อมั่นในระดับที่ดี ดังนั้นทุกภาคส่วนควรจะร่วมมือการรักษาความเชื่อมั่น เพื่อเป็นการรักษาโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศค่ะ